1 1 6 1
โคตรเดียวอ่ะไอ้เหี้ยโคตรควายอ่ะตั้งชื่อเหี้ยอะไรวะมึงคิด
ควายอะไรมึงควายอะไรมึง
ชื่อโชตาพ่อแม่ใครตั้งให้ไว้
เอามีเหี้ยอะไรปะล่ะกูมีเหี้ยปะล่ะมีเหี้ยอะไรปะ ควายโลในเกมครับโลในเกมโชตากูจะตั้งเองก็เลยเหรอมึง
โปรควายไฮไลท์หลุดโปร
อุ้ยไฮไลท์หลุดโปรเหรอหลุดโปรเหรออุ้ยหลุดโปรมีคลิปอ่ะน้องหลุดโปรพี่มีคลิปอ่ะน้องหลุดโปรพี่มีคลิปอ่ะน้อง
คัน yeah เขาแบ่งร้อน trying to get this แบงค์พัน yeah เอาเงินมามัดเราก็ in bank roll I was on the block in the band ไม่กินแอลกอฮอล์ trying to pour me a four let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah เมาแล้วก็นอนพวกกูไม่ได้หักโหมรักสุขภาพ I be smoking ผักคงดีไซน์ในเสื้อผ้าที่กูเอามาผสมสาวอยู่กับกู
ตาย
ชื่อปรุงยามันก็เลยแรปแรท่าปีนี้ไม่ธรรมดาเพราะเอาไว้มาอาละวาด
ไอ้ยี่นี่เกิดมาฟรีคุยลูกหลี
เช้าที่กลับมาจากที่เธอเคยเมินหน้ายังใจซีซัน I don't wanna hear no reason เคยแม้แต่ที่จะคิดสัน I'm in the foreign ไม่ใช่นิสสัน I walk to
ควายยี่โง่ไอ้สัตว์ตายอีกคุยลูกหลี
เจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟน
ตายอีกไอ้เหี้ยมาดิ
เขาแบ่งร้อย I'm trying to get this แบงค์พันเอาเงินมามัด
ตายอีกไอ้เหี้ยมาดิ
I was on
หมายแฝงแบบมีประโยชน์
ไม่กินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me
ตาย
Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม
คุยอะไรเหี้ยหนูไอ้สัตว์คุยลูกหลี
เดินไปเพื่อนเดินไป
โดนกูอีกไอ้เหี้ยโดนกูอีกตายนะไอ้เหี้ยเนี่ยตายนะไอ้สัตว์ตายเหี้ย
Go back in the day กูต่ำตม Now we grip ไปจนลื่นล้มไม่เคยลืมสักทีว่าคืนมันในคืนคงยังมีแสงไฟให้ I can see ตอนมืดมนเธออาจต้องใช้เวลาเป็นปีถ้าหากจะลืมผมคนเคยบอกว่ากูไม่ดีตอนนี้มาชื่นชมกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจ
มันมารวมกลางถนนดิ
น้องกูโปไอ้แก๊งเหี้ยร้องกูโปไอ้สัตว์ไอ้แก๊งเหี้ย ร้องกูโปเหรอไอ้แก๊งเหี้ยร้องกูโปเหรอไอ้แก๊งขี้ร้องไอ้แก๊งขี้ร้องเป็นเหี้ยอะไรฮะ ไอ้แก๊งขี้ร้องเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะ
มันมารวม